สาระน่ารู้เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลในกรณีตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าไม่มีสิทธิ์ในระบบทะเบียนประวัติ EP ที่ 4 กรณีการตรวจสอบสิทธิ์พบว่าไม่มีสิทธิ์ในระบบทะเบียนประวัติ ปัจจุบันกรมบัญชีกลางมีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่ในทะเบียนสวัสดิการรักษาพยาบาลบันทึกในระบบทะเบียนประวัติโดยอัตโนมัติ ดังนั้นหากข้อมูลที่บันทึกไม่ครบถ้วนถูกต้อง ระบบจะประมวลผลเป็นไม่มีสิทธิ์ ซึ่งการขึ้นไม่มีสิทธิ์ดังกล่าวเกิดจากหลายสาเหตุ และเราจะขอคืนสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลได้อย่างไร มารับฟังกันเลยค่ะ
ในกรณีที่เราตรวจสอบสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลแล้วระบบขึ้นว่าไม่มีสิทธิ์ เนื่องจากต้องส่งเอกสารที่บันทึกให้กรมบัญชีกลางตรวจสอบ สาเหตุนั้นเกิดจากนายทะเบียนบันทึกข้อมูลของเอกสารอ้างอิงความสัมพันธ์ หรือสถานภาพการสมรสไม่ถูกต้องสำหรับขั้นตอนการขอคืนสิทธินั้น ให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ ส่วนราชการทำหนังสือแจ้งกรมบัญชีกลางเพื่อขอคืนสิทธิพร้อมแนบเอกสารอ้างอิงที่บันทึกในระบบแล้วแต่กรณีอาทิเช่น 1. สำเนาสูติบัตรหรือสำเนาทะเบียนบ้าน 2. สำเนาทะเบียนสมรสหรือสำเนาทะเบียนหย่า 3. สำเนาทะเบียนรับรองบุตร 4. คำพิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวค่ะ
ในกรณีที่เราตรวจสอบสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลแล้ว ระบบขึ้นสิทธิ์ว่าไม่มีสิทธิ์ เนื่องจากอยู่ระหว่างรอการสั่งจ่ายบำเหน็จบำนาญ สาเหตุนั้นเกิดจากอยู่ระหว่างรอการสั่งจ่ายบำเหน็จบำนาญสำหรับขั้นตอนการขอคืนสิทธิ์นั้น ให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. เมื่อมีหนังสือสั่งจ่ายเบี้ยหวัดบำนาญแล้ว ผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัว จะกลับมามีสิทธิ์เบิกจ่ายตรงสวัสดิการรักษาพยาบาล ในสถานะเจ้าของสิทธิ์ตามรอบการประมวลผลข้อมูลของกรมบัญชีกลาง 2. เมื่อมีหนังสือสั่งจ่ายเงินบำเหน็จแล้ว หากผู้มีสิทธิ์ดังกล่าว มีบุคคลในครอบครัวรับราชการ ระบบจะเปลี่ยนแปลงศูนย์ต้นทุน ในการเบิกจ่ายตรงให้ถูกต้องแก่ผู้มีสิทธิ์ค่ะ ทั้งนี้ให้เก็บใบเสร็จรับเงินไว้ จนกระทั่งมีคำสั่งจ่ายเงินเบี้ยหวัดบำนาญผู้มีสิทธิ์จึงจะสามารถนำใบเสร็จรับเงินค่ารักษาพยาบาล ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก ในช่วงที่อยู่ระหว่างพิจารณาสั่งจ่ายเงินเบี้ยหวัดบำนาญมายื่นเบิกที่ส่วนราชการต้นสังกัดได้ค่ะ